สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่สิรินธร ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่ำนะครับ ยังมีแดดอยู่ มาดูที่พักกันครับ เป็นโดม ริมเขื่อนสิรินธร โอ้โห สุดยอดครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ถ้าไม่มีแดดแล้วบรรยากาศก็จะเย็นสบายนะครับ ไม่ร้อน นี่ครับ ที่พักของเราคืนนี้นะครับ โอ้ ดูข้างนอกมีห้องน้ำ โอ้ มีอ่าง มีอ่างน้ำ แล้วก็นี่ครับห้องเรานะครับ เปิดประตูเข้าไป อ้าว มีเจ้าของห้องครับ น้องนิริน
กับน้อง
และแม่เองนะครับ น้องหนูแดงผู้มาเยือน
น้องหนูแดง บ๊ายบายค่ะ
นะครับ บรรยากาศห้อง โอ้โห เตียง สวยงามนะ มีแอร์นะทุกคน มีแอร์ โดมนี้มีแอร์นะครับ ถ้าไม่ติดแอร์นอนไม่ได้นะ นี่ครับ บรรยากาศโดม เดี๋ยวตรงนี้ครับ ถ้าไม่มีแดดแล้ว เราก็สามารถเปิดหน้าต่าง ดูวิวข้างนอกได้นะครับทุกคน
มีขนมแถมมาให้ด้วย
โอ้ย สวยมากครับ ถ้าตอนคืนนี้สามารถเปิดม่าน ผ้าม่านนะครับ ไม่ใช่หน้าต่าง ไปเปิดผ้าม่านออกดูดาวได้นะครับ ตอนกลางคืน มีร้านอาหารข้างๆ ตอนเช้าก็ดูชมหมอกได้ครับ เปิดหน้าต่าง โอ้โห บรยากาศสุดยอด
ดูการ์ตูน
มีหมอลำด้วย
การ์ตูน
อ้าว พี่ลินบอกมีหมอลำด้วย โอ้โห
น้องบอก
เหรอ
ไม่ได้บอก
โอ้ บรรยากาศสุดยอดครับ ตอนนี้แดดอยู่นะครับ ปิดผ้าม่าน
สามารถซ่อนแอบได้
เล่นซ่อนแอบได้ด้วยเหรอ เล่นยังไงอะ เล่นยังไงอะ ซ่อนแอบดูสิ
แค่เรานับ
เหรอ
นี่พ่อ
ไหน โอ้ มีหงส์คู่ สวยไหมครับ ก็มีแอร์ให้นะครับ ถ้าเป็น โอ้ ข้างนอกนะครับ นะครับ บรรยากาศ
ทีวีให้ดูด้วย
อาบน้ำดูดาวด้วยนะครับทุกคน โน่นดู ถ้าตอนกลางคืนครับ ตอนนี้แดดอยู่ นี่ สวยงาม
แต่น้ำเหลืองมาก
ดูนะครับ ถ้าพระอาทิตย์ตกจะสวยมากนะทุกคน สุดยอดนะครับ วันหยุดสุดขีดครับผม เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย